วันนี้เวลา 19:05 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ ในการนี้ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ ซึ่งได้น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ TO BE NUMBER ONE มาปฏิบัติ สร้างค่านิยมในกลุ่มเยาวชนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิก กิจกรรมเด่นของชมรมได้แก่กีฬาต้านภัยยาเสพติด ผลสำเร็จคือทำให้สมาชิกได้ร่วมทำสิ่งที่ดีกล้าแสดงออก กล้าแสดงความคิดเห็น และเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจ มีความภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้แสดงความสามารถ สำหรับศูนย์เพื่อนใจมีอาสาสมัครประจำศูนย์ 18 คน ให้คำปรึกษาแก่เพื่อนที่มีปัญหา หากมีปัญหารุนแรงจะส่งต่อให้ครูที่ปรึกษาหรือครูฝ่ายแนะแนวต่อไป มีการแก้ปัญหาพัฒนา EQ เพื่อให้สมาชิกมีทักษะการดำเนินชีวิต และมีกิจกรรมสร้างสุขที่สมาชิกให้ความสนใจ เช่นกีฬา นันทนาการ ลีลาศ นวดทางการกีฬา อาหารเพื่อสุขภาพและดนตรี จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดกระบี่ ที่บริหารจัดการเชิงบูรณาการ โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อน ส่งผลให้เป็นจังหวัด TO BE NUMBER ONE สถานะเงินระดับหนึ่ง ชุมชนตำบลคลองท่อมใต้ สถานะเพชรระดับหนึ่ง โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ สถานะเงินระดับ2 และชุมชนตำบลคลองพล สถานะเงินระดับหนึ่ง ในปี 2567 มีอำเภอและชมรม TO BE NUMBER ONE เข้าร่วมการประกวดระดับภาคใต้ ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่กระบวนการระดับประเทศ 11 แห่ง และทีมแดนซ์ไซโรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูล ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าประกวดระดับประเทศ โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงิน เพื่อสมทบโครงการ TO BE NUMBER ONE และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ TO BE NUMBER ONE ต่อจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดกระบี่ และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกระบี่เฝ้า โดยได้พระราชทานกำลังใจพร้อมคำแนะนำให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก TO BE NUMBER ONE จากสถานศึกษาในจังหวัดกระบี่ทรงแนะนำการจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสม ก่อนเสด็จกลับทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต TO BE NUMBER ONE ทั้งนี้จังหวัดกระบี่มีการขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกปี ปัจจุบันมีสมาชิกอายุ 6-24 ปี จำนวน 135,264 คน มีจังหวัดอำเภอและชมรมในสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ เรือนจำ ทัณฑสถาน สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และสำนักงานคุมประพฤติครอบคลุมทุกประเภท รวม 467 แห่ง
To be number one เก่งแล้วเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ อะไรที่ใจเรา